ในที่สุดนะครับก็ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Europa League นะครับซีซั่น 2022 และ 2023 นะครับซึ่งทีมที่เป็นแชมป์นะครับนั่นก็คือราชา Europa League นะครับอย่าง Sevilla นะครับซึ่งเข้าชิง 6 ครั้งแชมป์ 6 ครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโหสุดยอดมากๆเลยนะครับต้องสุพกชื่นชมเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับทีมที่ได้แชมป์เนี่ยก็ได้เลื่อนชั้นนะครับขึ้นไปเล่นในบอลถ้วยใหญ่นะครับโดยอัตโนมัตินะครับนั่นคือไปเล่น UCL โดยอัตโนมัตินะครับส่วนทีมที่แพ้นะครับนั่นคือโรม่านะครับก็ไม่ได้ไปโดยอัตโนมัตินะครับก็ต้องไปดูว่าในลีกเนี่ยได้อันดับที่เท่าไหร่ติดอันดับไปเล่น UCL ไหมนะครับนี่ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับถ้าเรานะครับอยากจะรู้ว่าเฮ้ยโควต้านะครับของ Europa League ในฤดูกาล 2023-2024 เนี่ยจัดสรรกันแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้กันนะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับซึ่งเพจของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่นะครับในการพาเพื่อนๆที่อยากจะไปสัมผัสประสบการณ์นะครับการดูบอลถึงขอบสนามที่ประเทศอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะครับเชลซีสเปอร์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหรือไปดู UCL นะครับอันนี้เนี่ยเราก็มีจัดทริปไปตลอดทั้งปีเลยนะครับการันตีนะครับออกทริปได้จริงมากที่สุดนะครับไม่หลอกลูกค้าไม่โกงลูกค้าแน่นอนนะครับถ้าตลอดปี 2022 และ 2023 เนี่ยเราออกทริปได้เยอะที่สุดนะครับที่เป็นทริปดูบอลจริงๆนะครับนอกจากนั้นนะครับล่าสุดนะครับเรามีการจัดทริปนี่เลยครับไปดูนะครับลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมีนะครับลูกค้านะครับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยจองกันเข้ามาเนี่ย30 กว่าที่นั่งแล้วนะครับซึ่งเรา บอกตรงก็คือรับได้ประมาณ 2-3 ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเต็มที่เนี่ยเราสามารถที่จะไปแย่งชิงนะครับตั๋วพื้นที่ดีๆนั่งแบบติดๆเลยนะครับเห็นนักเตะชัดๆกับโรงแรมดีๆเนี่ยนะครับได้มาจำนวนจำกัดจริงๆนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับเหลือแค่ 2-3 ที่เท่านั้นเองนะครับคราวนี้นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องราวของเราก็จะเป็นเรื่องของโควต้ายูฟ่า Europa League นะครับนั่นก็คือบอลถ้วยรองนะครับบอลถ้วยรองของยุโรปนั่นเองนะครับว่าเอ๊ะเขาจัดสรรโควต้าได้อย่างไรนะครับคราวนี้ขออนุญาตพามาที่ลีกอังกฤษก่อนละกันนะครับตารางการอันดับนะครับตารางอันดับเนี่ยของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยอันดับ 1-4 นะครับที่ไป UCL ก็แมนซิตี้อาร์เซนอลใช่ไหม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับส่วน ยูโรปาลีกนะครับกลายเป็นลิเวอร์พูลกับไบรตันนะครับในขณะที่ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นของแอสตันวิลล่านะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปที่แนะนำตรงนี้ออกไปด้วยนะครับว่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเขาจัดสรรโควต้ากันอย่างไรนะครับและเป็นที่น่าเสียดายนะครับสเปอร์กับเชลซีครับโหสเปอร์นี่คือแบบหลุดไปแบบช่วงท้ายๆอ่ะไม่ได้อะไรเลยโอ้โหแบบแหม่เสียดายมากและเชลซีเนี่ยคืออันนี้หลุดทะเลไปเลยฮะเชลซีเป็นอันดับที่12นะครับก็กลายเป็นเวสต์แฮมนะครับที่ ได้ลุ้นชิงนะครับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับซึ่งถ้าได้แชมป์นะก็จะได้ไปยูโรปาลีกอีก1ทีมนะครับโควต้าอังกฤษก็จาก2ก็จะกลายเป็น3ทันทีนะครับอันนี้ก็ลองไปลุ้นไปเชียร์กันได้นะครับแต่นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอ๊ะนะครับเราอยากจะรู้ว่าทีมอื่นๆในยุโรปนะครับเขาได้โควต้ากันกี่ทีมแล้วก็จัดสรรกันอย่างไรในส่วนของยูโรปาลีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับซึ่งในส่วนของ UCL นะถ้าใครสนใจ UCL นะผมมีคลิปทำออกไปแล้วสามารถย้อนดูในช่อง YouTube ของไปดูบอลได้นะครับหรือดูใน Facebook ของไปดูบอลก็ได้นะครับคราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของยูโรปาลีกนะที่จะมาแนะนำกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจากหน้านี้กันนิดหนึ่งกันละกันนะฮะ นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทางวิกิพีเดียนะครับซึ่งเขาก็จะมีข้อมูลว่านะครับทีมในยุโรปนะครับมีทั้งหมด55ประเทศนะครับแต่ละประเทศเนี่ยมีค่าสัมประสิทธิ์คือผลรวมนะครับของผลงานนะครับของทีมในลีกตัวเองเนี่ยมาเล่นในยุโรปอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับอังกฤษนี่คือแบบนำโด่งเลยอันดับ1รองลงมาก็เป็นสเปนนะครับอิตาลีเยอรมันนะครับแล้วก็เป็นฝรั่งเศสกับโปรตุเกสนะครับแล้วก็อันดับ7 8 9 ก็เนเธอร์แลนด์ออสเตรียสกอตแลนด์นะครับรัสเซียนี่โดนแบนนะฮะแล้วก็เซอร์เบียนะครับเรียงกันตามนี้นะครับใครอยากรู้เนี่ยลองไปพิมพ์หาดูก็ได้นะครับในวิกิพีเดียนะครับก็จะมีข้อมูลให้นะครับคราวนี้มาดูการจัดสรรโควต้านะครับจัดสรรโควต้านิดนึงนะครับในยูโรปาลีกนะครับจะมีการนะครับแข่งนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับมีการแข่งนะครับรอบคัดเลือกไม่ได้เยอะมากมายเหมือน UCL นะครับหรือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับซึ่งดูง่ายกว่าเยอะเลยนะครับของยูโรปาลีกเนี่ยนะครับเขาจะแข่งกันนะครับ2รอบนะครับจะแข่งกันแค่2รอบเท่านั้น นะครับ2รอบนี้เนี่ยนะครับ2รอบนี้เนี่ยก็จะได้คัดทีมเข้าไปรอบ group stage 32ทีมเลยนะครับโดยนะครับมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ รอบคัดเลือกนะครับรอบคัดเลือกรอบที่3นะครับนะครับเขาก็จะแบ่งอย่างนี้นะครับก็คือแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกนะครับเอา10ทีม ฟังให้ดีนะ10ทีมที่ตกรอบแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่2นะครับที่ตกรอบแชมเปี้ยนลีก ที่ตกรอบแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่2นะครับก็คือทีมที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงนิดนึงเขาจะเขียนว่าเส้นทางแชมป์นะครับเส้นทางแชมเปี้ยนนะครับ10ทีมนะครับมาเตะเพลย์ออฟกันนะครับคืออันนี้เขามีการคัดเลือกอยู่แล้วในบอลถ้วยใหญ่แต่พอแพ้ปุ๊บตกลงมามาคัดเลือกยูโรปาลีกต่อ10ทีมครับเพลย์ออฟกันให้เหลือ5ทีมนะครับนี่คือกลุ่มแรกนะครับให้ดูตรงนี้นะครับด้านขวามือนะฮะด้านขวามือนะ นะครับด้านขวามือนะครับต่อมาครับจะเห็นว่าตรงถัดลงมานะครับก็จะมี4ทีมก็คือผู้ชนะบอลถ้วยในประเทศก็คือผู้ชนะบอลถ้วยนะครับของลีกของประเทศตัวเองเนี่ย นะครับจากประเทศที่มีค่าสัมประสิทธิ์อันดับ15กับ16ก็คือกรีซกับเช็กนะครับ2ทีมบวกกับ2ทีมที่ตกรอบแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ2เส้นทางลีกนะครับนั่นคือทีมที่มีค่าสัมประสิทธิ์ต่ำกว่านะครับต่ำกว่า10ทีมข้างบนเนี่ยนะครับอีก2ทีมลงมาแล้วเพย์ออฟกันนะครับคัดเอา2ทีมเข้ารอบต่อไปนะครับต่อมาครับรอบเพย์ออฟ20ทีมนะครับก็คือเมื่อสักครู่นี้เราได้5นะครับได้5ทีมกับ2ทีมเป็น7ถูกต้องไหมเราได้7ทีมนะก็จะอยู่ที่ช่องตรงกลางครับได้เขียนว่าทีมที่ผ่านเข้ารอบจากรอบที่แล้วนะครับ7ทีม นะครับมาบวกกับผู้ชนะบอลถ้วยนะครับจาก7ประเทศนี้อีก7ทีมนะครับยกเว้นรัสเซียนะครับก็คืออะไรบ้างครับก็จะมีเนเธอร์แลนด์ออสเตรียสกอตแลนด์นะครับเซอร์เบียยูเครนเบลเยียมสวิตนะครับ7ประเทศนี้ที่ชนะบอลถ้วยหรือทีมที่ได้สิทธิ์มานะครับ7ทีมนะครับแล้วก็อีก6ทีมที่ตกรอบคัดเลือกจากรอบคัดเลือกรอบ3ของ UCL นะครับอีก6ทีมตกลงมารวมกันเป็น20นะครับซึ่งทั้ง20นี้เนี่ยคัดกันครับ Pay off เอาแค่10ทีม10ทีมตกลงมาปึ้งนะครับก็จะไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งในรอบแบ่งกลุ่ม32ทีมเนี่ยนะครับก็ จะมีทีมที่ยืนรออยู่แล้วนะครับได้แก่เจ้าของตำแหน่งแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งอาจจะเป็นเวสต์แฮมหรือเป็นฟิออเรนติน่าก็ได้นะครับในฤดูกาล 2022-2023 ที่กำลังจะชิงกันอยู่นะครับแล้วก็แชมป์บอลถ้วยจาก1อันดับ 1-6 นะครับประเทศที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงสุด 1-6 นะครับก็ได้แก่อังกฤษสเปนอิตาลีเยอรมันฝรั่งเศสและโปรตุเกสนะครับได้อีก6ทีมนอกจากนั้นอีก1ทีมก็คืออันดับ4ของลีกนะครับจากสมาคมที่ได้คะแนนอันดับที่5ประเทศที่อันดับที่5คือฝรั่งเศสอันดับ4นะของลีกฝรั่งเศสก็ได้เข้าแล้วก็4ทีมอันดับ5นะครับของ4ทีมนะอันดับ5ของสมาคมอันดับ1-4ก็คือนะครับอันดับ4ของลีกอังกฤษสเปนอิตาลีและเยอรมันเนี่ยนะครับจะได้มาเล่นถ้วยนี้อัตโนมัตินะครับแต่ว่ามันจะมีนิดนึงครับของอังกฤษใครจะเขียนว่าของอังกฤษอ่ะก็คืออันดับ5อันดับ6คือได้ก็คือมีไบรตันโผล่เข้ามาไบรตันได้เพราะว่านะครับไบรตันนะครับได้เพราะว่า คู่ชิง FA ครับเป็นแมนยูหรือแมนซิตี้และทั้ง2ทีมไป UCL อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิทธิ์เลยตกมาถึงอันดับ6คือไบรตันนะครับของอังกฤษนะครับต่อมาครับก็มาอีกครับ4ทีม2ทีมและ4ทีมคืออะไรครับ4ทีมตกรอบแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนะ2ทีมตกรอบแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนะครับแล้วก็4ทีมตกรอบแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ3เส้นทางลีกนะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะได้มารวมกันซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้ฝั่งเนี้ยว่าแบบว่าตกรอบมาจาก UCL มันเป็นประเทศอะไรหรือทีมอะไรบ้างเนี่ยรบกวนย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้นะครับทำไว้แล้วอันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นทีมอะไรนะครับนอกจากนั้นเนี่ยพอได้ลูกรอบ group stage 32ทีมแล้วเนี่ยมันไม่จบเท่านั้นครับเพราะว่าอะไร นะครับเพราะว่า32ทีมนะครับแบ่งกลุ่มนะครับเป็น8กลุ่มกลุ่มละ4ทีมนะครับเอาทีมอันดับ1 8ทีมนะครับเอาทีมอันดับ1 8ทีมเข้ารอบน็อกเอาท์16ทีมไปเลยนะครับและอีก8ทีมทีมอันดับ2ต้องไปเตะน็อกเอาท์เพย์ออฟกับ8ทีมอันดับ3อันนี้จาก UCL นะเอามาประกบกันก็เหมือนอย่างฤดูกาลล่าสุดนะครับที่ แมนยูไปเจอบาร์เซโลนาแล้วก็ชนะแล้วเข้ารอบมาแบบนี้ครับ ก็คือเนี่ยเพย์ออฟกันนะครับแล้วก็เอา8ทีมเนี้ยไปเข้ารอบน็อกเอาท์รอบจริง นะครับมันก็จะแบบงงๆหน่อยเพราะว่าทางยูฟ่ามองว่าอยากให้สิทธิ์กับทีมที่มีผลงานดีๆนะครับแล้วเป็นทีมที่ดึงดูด นึกออกไหมเป็นทีมที่ดึงดูดคนเข้ามาดูเยอะๆก็คิดเอาแล้วกันนะแมนยูเจอบาร์ซ่าไม่ดึงดูดเลยอันนี้ขนาดเป็นเพย์ออฟนะแล้วบาร์ซ่าก็แพ้ไปแบบนี้ครับอันนี้ก็เลยทำให้ถ้วยนี้น่าสนใจขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโควต้านะครับในส่วนของยูโรปาลีกนะครับซึ่งโอ้โหคัดเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะดูอันดับไม่ยากเดี๋ยวรอดูคลิปที่ผมจะทำก็คือยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยโอ้อันเนี้ยโคตรยากคือแบบว่าเอาทีมจากลีกรองลีกเล็กอะแล้วแบบมาน็อกเอาท์มาแข่งกันกว่าจะได้เข้าโอ้โหแล้วแบบมันเหนื่อยแสนสาหัสแต่ว่าใครที่เข้าได้เข้ามาเนี่ยมันคุ้มมากนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับพูดเร็วไปพูดช้าไปยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube Facebook นะครับแล้วก็ ช่อง TikTok ของไปดูบอลด้วยนะครับเราเนี่ยไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่ช่องใหญ่อะไรนะครับแค่ว่าเราเนี่ยนะครับเป็นเพจที่อยากจะ มีนะครับการพาเพื่อนๆเนี่ยไปสัมผัสประสบการณ์เหมือนที่เราเคยไปมาเพราะว่าทางเพจเราเนี่ยนะครับทั้งผมกับคุณก๊อฟเนี่ยนะครับที่ดูแลเพจเนี่ยเราไปดูบอลรวมๆกันเนี่ยมากกว่า100แมตช์นะครับซึ่งเยอะมากๆคือตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเดินทางไปดูบอลกันเองไม่ว่าจะเป็นบอลโลกนะครับคุณก๊อฟไปบอลโลกบอล เอเชียบอลยูโรป้านะครับยูฟ่า UCL บอลลีกนะครับคือไปกันมาเยอะมากนะครับแล้วก็อยากจะแบบพาเพื่อนๆที่มีความฝันอยากไปสัมผัสประสบการณ์เนี่ยได้ไปกันจริงๆนะครับเราก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมานะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ใครอย่าลืมนะครับ นี่ครับทริปสิงคโปร์แฟนลิเวอร์พูลแฟนบาเยิร์นนะครับติดตามได้นะครับเหลืออีกประมาณ 3-4 ที่นั่งเท่านั้นเองก็จะเต็มแล้วจะปิดทริปแล้วนะครับแล้วเราก็จะไปโฟกัสฤดูกาลหน้ากันเลยว่าเราจะมีโปรแกรมอะไรกันบ้างฝากติดตามได้เลยนะครับในวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลิเวอร์พูลครับ
แมนยู
แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลานแมนยูมากๆเลยนะคะ เย้ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ